การเดินทางของ MIX BOMB เที่ยวไปเรื่อย หลังจากที่ไม่ได้เดินทางออกนอกประเทศมาหลายปี ครั้งนี้เราจะข้ามไปลาวโดยผ่านทางหนองคาย เราใช้พาสปอร์ตกับวัคซีน certificate โดยปริ้นมาจากหมอพร้อม ส่วนจุดหมายนั้นเราตั้งใจจะไปหลวงพระบางกับวังเวียง โดยเราจะเดินทางโดยรถไฟลาวจีนจากเวียงจันทน์ จากด่านพรมแดนเราต้องหาทางไปสถานีรถไฟกันก่อน สถานีรถไฟนั้นอยู่ห่างจากตัวเมืองประมาณ สิบห้า กิโล เราเลือกนั่งรถเข้าไปในเมืองเวียงจันทน์ก่อนจะหารถสกายแล็บนั่งไปยังสถานี เมื่อไปถึงสถานีเราพบว่าสถานีปิด ซึ่งสถานีจะเปิดเพียงแค่ สาม ช่วงเวลาเท่านั้น เราจึงเลือกมานั่งหลบแดดใต้หลังคาหน้าสถานีรถไฟ ซึ่งในที่นั้นเราได้พบเพื่อนใหม่สองคน จากบทสนทนาระหว่างรอรถไฟ ทำให้เราต้องเพิ่มหนองเขียวเข้ามาเป็นอีกหนึ่งจุดหมายปลายทางของการเดินทาง
ตั๋วมาแล้วนะคะ ดูแถวคนซื้อตั๋วสิคะ ลุ้นมากเลยค่ะ จะได้ไปหรือเปล่า สรุปแล้วได้ไปนะคะ
หลังจากผ่านไป สาม ชั่วโมง สถานีก็เริ่มเปิดให้บริการอีกครั้ง นักเดินทางต่างทยอยกันเข้ามาสแกนกระเป๋าเพื่อเช็คอิน แล้วปัญหาก็เกิดขึ้น เนื่องจากทางบริษัทรถไฟไม่อนุญาตให้นำมีดและกระป๋องสเปรย์ขึ้นบนรถไฟ หลังจากนั่งตากแอร์อยู่ประมาณชั่วโมงครึ่ง รถไฟก็เข้าเทียบชานชาลา นักเดินทางทั้งหลายก็เริ่มทยอยเข้ารถไฟตามที่นั่งที่กำหนด หลังจากเข้าที่นั่งแล้วเก็บกระเป๋าเรียบร้อย เราก็เริ่มมองหาปลั๊กสำหรับชาร์จแบตมือถือ ซึ่งจะอยู่ข้างใต้เบาะที่นั่งนั่นเอง หลังจากรถไฟเคลื่อนตัวออกผ่านทุ่งนาป่าเขา และอุโมงค์ รถไฟก็มาถึงหลวงพระบาง โดยใช้เวลาประมาณ หนึ่งชั่วโมงสี่สิบห้า นาที โดยผ่านสถานีวังเวียง ก่อนจะมาถึงหลวงพระบาง
สารโปรดทราบ ปัจจุบันนี้แม่นฮอดสถานีหลวงพระบางแล้ว
มา
ไม่เป็นไรค่ะอาจารย์ ซุปเปอร์เกินค่ะ
เมื่อถึงสถานีรถไฟเราก็เริ่มมองหาทางออก โดยเพื่อนร่วมทางของเราได้บอกว่าอย่าชะล่าใจเดินถ่ายรูปกันนานมาก เพราะหากตั๋วรถตู้เข้าเมืองหมดเราอาจจะต้องเหมาหลังจากออกมานอกสถานีพวกเราก็มองหาโต๊ะขายตั๋วรถตู้เข้าเมือง โดยโต๊ะจะตั้งอยู่ด้านล่างของสถานีรถไฟตรงลานจอดรถ หลังจากแออัดกันมาในรถตู้ พร้อมทั้งกระเป๋าสัมภาระในที่สุดเราก็มาถึงใจกลางเมืองหลวงพระบาง สิ่งแรกที่ต้องทำคือมองหาที่พัก
วิ่งขึ้นรถไฟหมดแรง
หมดแฮงหมดแฮงรถตู้ ไม่ใช่รถไฟ เดี๋ยวหาที่พักเสร็จแล้วเดี๋ยวไปเดินตลาดกัน
หาของกิน
เราเลือกหาที่พักใกล้จุดลงรถ คือโรงแรมจัสมินโฮเทล หรูหราราคาไม่แพงหลังจากเก็บของเรียบร้อยล้างหน้าล้างตาเราก็เริ่มมองหาของกิน เนื่องจากเราไม่ได้ทานอะไรกันมาเลยทั้งวัน เราก็เริ่มมองหาของกินกันที่ตลาดมืด ซึ่งอยู่ไม่ไกลจากโรงแรม
คืออันนี้เขาเรียกว่าน่าจะเป็นเมี่ยง เมี่ยง เมี่ยงอะไรสักอย่าง something เนี่ยเอามาว่าค่ะผัดไทยมาแล้วเจอแล้วค่ะ โอเคค่ะ
ว้าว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 
ผัดไทย หิวแล้วอ่ะของกินดีกว่านะโอเค
<laughs> เช้าวันที่สอง ฟ้าสว่างเร็วมาก เราเดินเรื่อยเปื่อยจากที่พักเพื่อไปหาอาหารเช้าริมแม่น้ำโขงรับประทาน เราเดินไปถึงร้านประชานิยมซึ่งเป็นร้านดังของเมืองหลวงพระบาง ลูกค้าท้องถิ่นและนักท่องเที่ยวหนาแน่นไปทั้งร้าน เนื่องจากอาหารอร่อยและราคาไม่แพง หลังจากรับประทานอาหารเช้าเสร็จ น้องที่ร่วมเดินทางมาด้วยกัน ชวนไปกินกาแฟที่ร้าน ที ห้าสิบหก
คือที่ ใช่ เมื่อเช้านางก็ลังเลนะที่ที่ลงเนี่ยว่า เขากลัวแบบกลับมาแล้วเขาซื้อตั๋วไม่ทันนะคะเพราะว่า
ระหว่างการวางแผนเราได้สั่งบวบน้ำกะทิและเค้ก ซึ่งเป็นซิกเนเจอร์พร้อมทั้งกาแฟ แผนการของวันนี้คือเราจะเดินทางไปหนองเขียว การเดินทางไปยังสถานที่ต่างๆนอกเมืองหลวงพระบางนั้น ค่อนข้างจะมีราคาแพง เพราะเราต้องจ้างรถรับจ้างในลักษณะรูปแบบเหมา ทางที่ประหยัดควรหาผู้ร่วมเดินทางไปหลายๆคน น้องที่ร่วมเดินทางมาด้วยกันสนใจอยากได้งานแฮนด์เมดเพื่อเป็นของฝากทางบ้าน ดังนั้นพี่บุญจึงอาสาพาไปดูร้านผลิตภัณฑ์กระดาษสาที่หลวงพระบาง หลังจากแวะร้านกระดาษสาเราก็มาถึงบขส.สายเหนือของหลวงพระบางในเวลาประมาณ สิบเอ็ดนาฬิกา เพื่อซื้อตั๋วรถตู้ไปยังหนองเขียว เรามาถึงสถานีบขส.สายเหนือของหลวงพระบางตั้งแต่ สิบเอ็ดนาฬิกา เนื่องจากเราไม่รู้เลยว่าวันนี้จะมีรถกี่เที่ยว เพราะรถจะรอไปเรื่อยๆจนกว่าคนจะเต็มถึงจะออก ในที่สุดเราก็มาถึงหนองเขียวในเวลา หกโมงเย็น รวมระยะเวลาการเดินทางทั้งหมดคือ สี่ ชั่วโมง เราเลือกที่พักที่ใกล้สะพานเพื่อจะได้เดินทางสะดวก โดยวันนี้เราจะเข้าพักที่หนองเขียวริเวอร์ไซด์ และเช่นเคย โรงแรมดีราคาไม่แพง อรุณสวัสดิ์เช้าวันที่สามในลาว วันนี้ฝนตกแต่เช้าเราเลยเลือกที่จะไปเดินตลาดดูวิถีชีวิตผู้คนในหนองเขียว ซึ่งเพื่อนร่วมเดินทางของเราเลือกที่จะขึ้นผาชมนางเพื่อชมทัศนียภาพของเมืองหนองเขียว แต่เราเหนื่อยจากการเดินทางติดต่อกันมาสองวัน เราเลยเลือกขอพักแบบสบายๆสักวันเพื่อชมธรรมชาติรอบๆเมือง เช้าวันนี้เป็นเช้าวันธรรมดา เราจะเห็นเด็กขี่จักรยานไปโรงเรียน ซึ่งเครื่องแบบในประเทศลาวนั้นจะออกแนวคลาสสิก นักเรียนหญิงจะนุ่งซิ่นแทนการใส่กระโปรง เมื่อใกล้เวลาที่จะเข้าเรียน เด็กจะมารวมตัวกันเพื่อทำความสะอาดและเล่นกัน หลังกลับจากตลาดเรามาทานอาหารเช้าที่ที่พักและหาข้อมูลเพื่อเดินทางไปยังเมืองงอย เมืองลึกลับในตำนาน เนื่องจากเมืองงอยนั้นรถจะเข้าไม่ถึงมีเพียงเรือเท่านั้นที่สามารถเข้าไปได้ ซึ่งในเวลานี้เราไม่มีเรือเมล์ หากจะเหมาก็ต้องจ่ายถึง แปดแสน กีบหรือราว หนึ่งพันหกร้อย บาท เรือที่นี่ราคาแพงมาตรฐานเดียวกัน เราเลยต้องหาเพื่อนร่วมหาร
สวัสดีค่ะ
แล้วเราก็มาดักหาเพื่อนที่ท่าเรือ ในที่สุดเราก็ได้เพื่อนใหม่อีกคนจากการเดินทางครั้งนี้ และเราก็โชคดีที่ได้รู้จักกับคนเมืองงอยแท้ๆอีกคน ซึ่งพี่ก็ทำอาชีพไกด์นำเที่ยวก่อนลาวจะปิดประเทศช่วงโควิด ก่อนจะลงเรือมีชาวบ้านมาขายมะพร้าวลูกละหมื่นกีบ เราจึงสั่งมานั่งกินในเรือแบบพรีเมียมกันซะเลย
<laughs> จะได้กินเหลือครึ่งลูกไหมเนี่ยฮะ
กินจะได้หมดภาระไง
ลูกละหมื่น
เป็นภาระเลยช่วยเขาซื้อมา
น้ำหกไปสักครึ่ง
อืมหารกัน
อันอย่างเงี้ยไปสุดเจียม ไปสุดเจียม
บ่ค่อยเว้าเขาเจ้าเด้คันเฮือนน้อยละสองแสน เปล่าเปล่าเปล่าเราคือ เดี๋ยวไปเลยไปกับพี่เขาไปกับพี่เขา
มาลงหน่อยก่อนเนาะ
อ่า ไปส่งคนข้างหลัง ต้องข้างหลังก็เลยจ้ะเดี๋ยวเราเดี๋ยวเราเดินไปเลย เอากำลังใจเลย
จุดหมายของเราวันนี้คือบ้านสบแจ่ม ซึ่งจะเลยเมืองงอยขึ้นไปตามแม่น้ำอีกราวๆครึ่งชั่วโมง ซึ่งเรามีเพื่อนเริ่มเดินทางมาด้วยกันอีกสองคน ระหว่างทางเราได้แวะส่งชาวบ้านที่ออกไปซื้อทีวีในเมืองหนองเขียว หากคนในหมู่บ้านต้องการจะซื้อของ จะต้องเดินทางเข้าเมืองหนองเขียวหรือหลวงพระบางเท่านั้น ซึ่งต้องใช้เวลาหลายชั่วโมงในการเดินทาง ในที่สุดก็มาถึงเมืองงอย เมืองที่ต้องล่องแม่น้ำอูมาประมาณหนึ่งชั่วโมงจากเมืองหนองเขียว
เราเคยมาแล้วรอบหนึ่งใช่ไหม
มารอบนึงแล้ว
ติดใจ
กลับไปวานนี่ ไปใหม่
ชาวบ้านให้การต้อนรับอย่างอบอุ่น เนื่องจากช่วงนี้ไม่ค่อยมีใครมาเยี่ยมเมืองงอยเพราะสถานการณ์โควิด
ที่ที่เมื่ออันสเตียมเนาะ เอาเมื่อตัวนี้บ่
อ๋อเดี๋ยวก็แล้วแต่
ได้
ยังไงก็ได้หนูไปแกมด้วยกันได้หมดอ่ะ
เพราะว่าตัวนี้เป็นเป็นเป็นเฮือใหญ่ตัวนี้เราไป เขาเจ้าบอกหกสิบเมื่อกี้เขาเจ้า ก็สามแสน
อ๋อ ก็ไปกันทั้งกลุ่มเนาะ
เออแล้วจะเป็นเฮือนะแบบที่ ตัวนั้น มี
มันที่มีข้างบนใช่ไหมแต่อันนั้นจะสองสองแสนอ๋อ
เอ่อตัวนั้นสองแสน ตัวนั้นมัน
หลังจากเอาของเข้าที่พักที่หนิงหนิงเกสต์เฮาส์ แล้วเราก็ติดต่อพี่ช้างไกด์เมืองงอยเพื่อหาเรือไปยังบ้านสบแจ่ม บ้านสบแจ่มเป็นหมู่บ้านทอผ้าซึ่งยังคงอนุรักษ์การทอผ้าแบบดั้งเดิมเอาไว้ด้วยการทอมือ แล้วเราก็เริ่มหา rare item ที่ไม่มีขายทั่วไป
แล้วไปเจอกันเด้อ โอ้ยวันหลังต้องมานอนหลายคืนแล้วเนี่ย
ตอนช่องคืนก็ได้
เรากลับจากเมืองงอยราวหกโมงเย็น พี่เจ้าของที่พักชวนเราไปทานข้าวฝีมือชาวบ้าน